ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวราศีกันย์ค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอ่อ ก็ดูได้ทุกสถานะเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่นะคะ คนโสดก็ดูได้ค่ะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคำทำนายโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่สถานการณ์ความรักในปัจจุบันก่อนนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวไปติดตามดูค่ะ มาดูความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์กันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ ขอไพ่ชาวราศีกันย์หน่อยค่ะ มีราชินีถือดาบค่ะ The World ค่ะ แล้วก็ตามด้วยแปดเหรียญค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ ธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันค่ะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ เนี่ย กวางมองว่าไพ่สามใบเนี้ยค่อนข้างโอเคเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วมั่นคงสม่ำเสมอค่ะ แปดเหรียญเป็นอะไรที่สม่ำเสมอค่ะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยปัญหาอยู่อย่างหนึ่งในไพ่ที่เจอนะคะ ก็คืออาจจะไม่ค่อยพูดกันค่ะนะ เออ แต่ว่าเวลาพูดทีนี่ก็คือเหมือนแบบนะค่อนข้างเจ็บกระดองใจมากๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยได้พูดกันสักเท่าไหร่นะคะ มาต่อกันค่ะว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูอีกสามใบค่ะ มีไพ่สองถ้วยค่ะ โอ้ หนึ่ง หนึ่งเหรียญ แล้วก็ไพ่เดอะสตาร์ ไปมูที่ไหนมาเอ่ยนะ ชาวราศีกันย์บอกหน่อยค่ะ ว่าไปมูที่ไหนมา เหมือนว่าสิ่งที่คุณมูนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณมูเนี่ย น่าจะประทานมาให้แล้วนะ หรือว่าใครที่คบอยู่ตอนนี้นะคะ คิดว่าเป็นคนที่ใช่แล้วนะคะ มีไพ่สองถ้วยขึ้นมา เป็นคนที่แบบว่าดูแลตรงสเปค ถูกจิตถูกใจ เข้าอกเข้าใจกันนะคะ ถึงแม้อาจจะเป็นคนไม่ค่อยพูด แต่ก็เข้าใจซึ่งกันและกันเนอะ มองตาก็รู้ใจแบบนี้ค่ะนะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงพอสมควรนะคะ อย่างที่กวางบอกไปแล้ว ไพ่แปดเหรียญเนี่ยหมายถึงความสม่ำเสมอเนอะนะ บางคนเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เพิ่งเริ่มใหม่ แล้วอาจจะยังไม่ได้มั่นใจกับความสัมพันธ์นี้ แล้วมาดูดวงกวางบอกเลยค่ะ ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ มีความมั่นคงให้คุณเริ่มต้นดีค่ะนะ เริ่มต้นดี เนี่ยเหมือนไปมูมาเลยนะคะ อืม หรือจริงๆอ่ะไพ่อาจจะมาบอกอีกทีว่าใครที่ยังคงนึกถึงในเรื่องเก่าๆ ยังคงเจ็บปวดในเรื่องเก่าๆ ดูแลตัวเองได้แล้วค่ะนะคะ ดูแลตัวเองได้แล้ว ฮีลลิ่ง ตัวเองได้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยว สวรรค์สรรสร้าง เออ ฟ้าประทานมาจะเจอคนที่โดนใจ เจอคนที่ตรงสเปคนะคะ อ่า มาต่อค่ะ สถานการณ์ความรักนะ ของชาว ราศีกันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีไพ่เดอะซัน มีไพ่สองดาบนะคะ มีไพ่ชาริออต เขาคนนั้นอาจจะอยู่ไกล เอ่อ ไกลกันก็ได้นะคะ อาจจะพบเจอทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเนาะ หรือว่าผ่านทางแอปหาคู่ต่างๆนะคะ แล้วเป็นชาวต่างชาตินะคะ เอ่อ ช่วงนี้คุณกำลังแบบ ดีดามากเลยอ่ะ กำลังแบบใจฟูอยู่กับเรื่องของความรักมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะติดอยู่ปัญหาที่ เขาว่าอยู่ไกล เออ เขาอยู่ไกล ทำให้คุณรู้สึกว่า สองจิตสองใจ ว่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ หรือว่าจะจบลงแค่นี้ นะคะ คุณกลัวระยะทาง เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคใหญ่ในชีวิต อืม เออ มันก็เป็นความรักที่ดีอะค่ะ แต่ว่าตัวคุณอาจจะมีความกลัวบ้างเนอะ มันก็ไม่แปลกอะนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็กลัวยิ่ง ยิ่งความรักที่มีระยะทางอะค่ะ อืม ขอสามใบค่ะ มีไพ่ราชาถือเหรียญค่ะ แล้วก็ High Priest ค่ะ เออ ตามด้วย Hierophant ค่ะ เนี่ยคุณคู่กันนะ ถ้าไพ่มันจริงๆแล้วถ้าไพ่ใบนี้ใบเดียวเนี่ย มันหมายถึงว่าอาจจะมีมือที่สามหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าไพ่ High Priest เนี่ยมันคู่กับ Hierophant เนี่ยมันเป็นไพ่ที่คู่กันเนาะ เออ กวางคิดว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะ โอเคนะ ชาวราศีกันอยากให้เปิดเปิดใจไว้นิดนึงนะคะ กวางคิดว่าโอเคเป็นไพ่ที่คู่กันดีนะคะ แต่มันเสียอย่างเดียวตรงที่ว่าเขาเป็นคนเงียบนะคะ เออ ถ้าคุณต้องการผู้ชายที่แบบออดอ้อน คิดว่าไม่ใช่ เออ นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่มันบอกว่าคนนี้โอเค แสดงว่าเขาอาจจะมีมุม มุมใดมุมหนึ่ง มุมเล็กๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกดีก็ได้นะคะ อืม มาเนี่ย จริงๆนะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะขึ้นมาอีกแล้วนะคะ จริงๆว่าชาวราศีกันย์ต้องไปมูอะไรมาแน่เลยช่วงนี้น่าจะเป็นสายมูไหม เออแล้วไพ่ชาวราศีกันย์ประจำตัวคือไพ่ Hermit คือไพ่ฤาษีฤาษีอยู่แล้วนะคะก็จะแบบสนใจทั้งเรื่องนี้อยู่แล้วนะเนี่ยมีทั้งไพ่ The Star นะคะอาจจะไปขอพรที่ไหนมาสักที่หนึ่งนะคะ High Priest เอ่อเอ่อ Hierophant เนี่ยก็เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอืมน่าจะไปขอพรมาแหละ แล้วก็ถึงคิวคุณแล้วแหละนะคะคิวความรักของคุณ ขอมาอีกสามใบนะคะชาวราศีกันย์นะ ช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาค่ะคนที่ ถูกตาต้องใจนะคะแล้วก็มาเริ่มต้น อะไรดีๆกับคุณนะคะ เอ่อใครที่ยังคงจมอยู่กับเรื่องเดิมๆจำเป็นจะต้องตัดแล้วนะเห็นไหมไพ่ดาบมันขึ้น ตัดเรื่องเก่าๆนะคะ ตัดความกลัวออกไป แล้วลองเปิดใจดูอย่างคนที่กลัวระยะทางเนี่ยไพ่ที่มาก่อนหน้านี้นะคะอาจจะต้องลองตัดดูก่อน ลองลองคบดูก่อนลองคุยดูก่อนนะคะลองหยั่งเชิงดูก่อนนะ อันนี้สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ มาดูไพ่ความเอ้ยแนวโน้มกันนะคะว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Temperance ค่ะแล้วก็ เก้าดาบค่ะ เอ่อความสัมพันธ์นี้ยังคงไปได้เรื่อยๆเนาะเออยังคงไปได้เรื่อยๆถึงแม้จะมีระยะทางแต่พวกคุณสองคนก็พยายาม make it happen อ่ะพยายามผ่านมันไปให้ได้นะคะพยายามปรับ สมดุลต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาเรื่องของทัศนคติวัฒนธรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณก็พยายามปรับเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์อันเนี้ยมันจะนำพาซึ่งความสุขมาให้คุณค่ะเออไพ่เก้า เนี่ย เก้าถ้วยนะคะเก้าถ้วยอีกหนึ่งถ้วยอ่ะมันก็จะเติมเต็มคุณแล้วจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้ที่เราดูสถานการณ์ความรักไปอ่ะมันมีไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งดาบเข้ามาแล้วอ่ะเนาะเออนั่นหมายถึงว่าตรงนั้นน่ะหนึ่งเลขหนึ่งตรงนั้นจะมาเติมตรงเนี้ยจากเก้าถ้วยให้เป็นสิบ นะคะเติมเต็มคุณอืมขอดูต่อค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะไปในทิศทางไหนคะ โอ้ยไพ่ Lovers หกไม้ก็ยังคงถึงแม้ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวชาวราศีกันย์ถึงแม้คุณจะอยู่ห่างไกลกันเนาะนะ แต่ มันก็เต็มไปด้วยความเร่าร้อน ไพ่ Lovers คือเร่าร้อนมากใจฟูนะคะจนคนข้างๆอิจฉาได้เลยนะ เดือนนี้ต้องยกให้ชาวราศีกันเขาเลยค่ะ เขามาแรงมาก เขาไปมูมาเนาะ เออ เนี่ยถึงแม้จะมีระยะทาง แต่คุณก็จัดการมันได้นะคะ นี่เอ่อราชินีถือไม้ คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ ธาตุไฟมีราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีธนูนะคะ เนี่ยมีความแบบร้อนแรงกันเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นชาวราศีมิถุนก็ได้นะคะ เรเวอร์นี่เป็นไพ่ของมิถุนค่ะ อ่ะขอแนวโน้มอีกสามใบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขารู้สึกยังไงนะ สามใบ เออ ไพ่ออกมาว่าแนวโน้มเนอะความสัมพันธ์เนี้ย มันก็จะมีบางอย่างแหละ ที่คุณไม่ถูกจริต ไม่ถูกใจ ที่คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันเหนื่อยอะ กับการที่ ต้องมีคนที่อยู่ห่างกันเกิดขึ้นนะคะ คุณรู้สึกเหนื่อย แต่จริงๆอย่าไปท้อแท้นะคะ เนี่ย เขาก็ยังคงมุ่งมั่นมาหาคุณอยู่ นะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ น่าจับตามอง เป็นความรักความสัมพันธ์ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันเนาะ เออ เนี่ย อย่าไป อย่าไปคิดก่อนนะคะ อย่าไปคิดก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของความรู้สึกกันนะคะ แนวโน้มค่อนข้างดีค่ะนะ โอเค มาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณกันค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ มีไพ่หกดาบค่ะ แล้วก็ เอ่อ เด็กถือไม้ค่ะ แล้วก็หนึ่งไม้ โอ้โห เลขหนึ่งมาเยอะมากเลยนะ อืม เอ่อ กวางมองว่า ในตอนนี้เขารู้สึกโอเคกับคุณมากๆนะ รู้สึกมี passion กับการที่อยู่กับคุณ เออ มันรุ่มร้อนนะคะ รู้สึกแบบ มีความลุ่มหลงมากๆเลยนะ เพราะว่ามีทั้ง หนึ่งไม้แล้วก็มีทั้งเด็กถือไม้นะคะ เป็นไพ่ของแบบ sexual card เนอะ เออ แต่ว่าเขาก็รู้ดีค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ได้ง่ายๆ เออ มันก็จะต้องแบบ มีอุปสรรคพอสมควร ตัวเขารู้ดีนะคะ เขา รู้สึกแบบ คุณทำให้เขาลุ่มหลงอะค่ะ เออ ทำให้เขารู้สึกคิดถึงนะคะ ไพ่หนึ่งไม้นี่คือไพ่ sexual card นะ มาต่อค่ะ เขาจินตนาการอะไรเกี่ยวกับคุณเนี่ย ไพ่ The Fool นะคะ นั่น แล้วก็ไพ่ Death ค่ะ เออ แล้วก็เด็กถือถ้วยค่ะ ตัวเขาอะพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณเสมอเนอะ ชาวราศีกันน่ะ ในเดือนนี้มันมีแต่เรื่องของการเริ่มต้นใหม่ทั้งนั้นเลยอะค่ะ เออ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งไม้หนึ่งดาบเนาะ เออ มีการเริ่มต้นใหม่ค่อนข้างเยอะ แล้วไพ่เดทขึ้นมาอีก เขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ตัดสิ่งเก่าๆไปเริ่มต้นใหม่กับคุณ ตัวเขาว่ายังมีความกังวลใจอยู่ เขารู้สึกว่า ตัวคุณน่ะไม่สนใจเขาเลย เออ กลายเป็นตัวคุณไม่สนใจเขาเลยนะคะ เหมือนคุณไม่สนใจเขาเลย เหมือนคุณรักอิสระมากๆเลยอ่ะ เออ ไปไหนแล้วอาจจะไม่ได้บอกเขาอะไรเงี้ย ทำให้เขารู้สึกกังวลใจ รู้สึกว้าวุ่นใจเนอะ เออ เนี่ยเขาว่าอยากจะให้คุณมาแบบออดอ้อนเขาเหมือนเดิมนะ เขากังวลใจนะในเรื่องที่คุณหายไปแล้วไม่บอกเขาอะค่ะ อืม กวางขออีกสามใบได้ไหมว่าดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ หนึ่งถ้วยอีกแล้วอ่ะเธอ หนึ่งถ้วย แล้วก็ ราชินี ถือเหรียญ โอ้ย คุณเป็นคนที่เพียบพร้อมสำหรับเขามากๆเลยนะคะ แล้วก็สองไม้ เขาอะมองว่าคุณเป็นคนที่ใช่เลยนะ เขามองอนาคตไว้เลยนะคะ เนี่ย มองแพลนอนาคตไว้เลยนะคะ ถึงแม้จะห่างกันเห็นไหม ไม้มันห่างกันเนาะ ถึงแม้จะห่างกัน แต่เขาก็มีความคิดถึงคุณ นึกถึงคุณ ฝันถึงคุณนะคะ เนี่ย เขารู้สึกคิดถึง รู้สึกรัก กวางคิดว่าปี เอ้ย ไม่ใช่เดือนนี้ของชาวราศีกันอะเป็นสีชมพูมากๆเลยนะ เออ ดีนะ ถ้าเกิดความสัมพันธ์คุณเป็นคนโสดอะ ถ้าคุณเป็นคนโสดก็จะมีคนเข้ามานี่แหละ เข้ามาแล้วก็จะมาในรูปแบบนี้นะคะ ดังนั้นอาจจะต้องเปิดใจไว้เนอะ หรือว่าไปสถานที่ที่ เอ่อ ดึงดูดอะไรแบบนี้ ไปสถานที่ที่ ไกลนิดนึง เดินทางไกลนิดนึง อาจจะได้เจอความรักอะนะคะ อืม เนี่ยคือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ เขารักเขาคิดถึงคุณนะคะ เขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ พร้อมที่จะตัดเรื่องเก่าๆแล้วเริ่มต้นกับคุณนะคะ อ่ะ นี่ก็คือจบไปแล้วค่ะ ของชาวราศีกันนะคะ เอ่อ กวางฝากกด กด subscribe กวางด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดตะกุกตะกักไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้วเนอะ กลับมาทำก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่บ้างนะคะ วันนี้กวางขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ